สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง ลาเต้ & นาย แฟมิลี่ กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณแม่มาทำสตรอเบอรี่สูตรบราวนี่ค่ะ เริ่มต้นด้วยการมีสตรอเบอรี่แข็งนะคะ เนยสด ไข่ไก่ น้ำตาล สตรอเบอรี่ผง ขั้นตอนแรกก็ปั่นทุกอย่างรวมกันนะคะ ใช้เครื่องตีนะคะ ไข่2ฟอง น้ำตาล แล้วก็ผงสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ขั้นตอนแรกคุณแม่จะใส่รวมกันไปเลย ปั่นจนให้ขึ้นฟูนะคะ อันนี้เราจะขั้นตอนที่จะขึ้นฟิล์มก็คือขึ้นอยู่กับการปั่นไข่แล้วก็น้ำตาลแล้วก็ผงให้รวมกันนะคะ จนให้ขึ้นฟูมีฟองละเอียดขึ้นมานะคะ ดูสัมผัสดูได้ว่ามีความนุ่มขึ้น ต่อไปต่อด้วยแป้งสาลี 90 กรัมนะคะ วันนี้คุณแม่ใช้เป็นแป้งตาว่าวนะคะ ใส่ส่วนผสมของแป้งรวมกันเลย ก็จะกดๆไม่ให้แป้งฟุ้งนะคะ แต่ก็เดี๋ยวก็ยังจะฟุ้งออกมานะคะ เดี๋ยวรอดูปั่นนะคะ เมื่อเราปั่นก็รวมกันได้เลย นี่ก็จะฟุ้งขึ้นมา เมื่อใส่แป้งไปแล้วนะคะ ของเหลวก็จะมีความหนืดขึ้น เราปั่นเพื่อให้แป้งรวมกับส่วนผสมต่างๆนะคะ ให้เข้ากันดี แล้วก็มีความเหนียวนิดนึง นี่พอใส่แป้งไปแล้วเขาก็จะเหนียวหนึบขึ้นมานิดนึงนะคะ มาเข้าเตาอบกันได้เลย วันนี้คุณแม่ใช้เป็นไฟ 150 นะคะ ไฟบนล่าง 10 นาทีนะคะ ในขั้นตอนแรก ก็ใส่ไปเลย วันนี้จะเป็นสูตรของการทาขนมปัง แล้วก็วางด้วยแผ่นอัลมอนด์นะคะ นี่เราก็เสร็จออกมาแล้วก็จะน้องหน้าเป็นฟิล์มสวยมากเลยนะคะ น่ากินมาก อันนี้ทาขนมปังเป็นสูตรบราวนี่นะคะ บราวนี่สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็นี่ ทุกแผ่นนะคะ มีความน่ากินมาก แล้วก็ใส่เป็นตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อให้กินง่าย ใส่กล่องน้องมีเรียบร้อยแล้ว สตรอเบอรี่บราวนี่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ